สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับคุณครูนุ่นในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ใช่ไหมคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะว่าคุณครูนุ่นจะสอนเรื่องอะไรคะ สอนเรื่องสุภาษิตคำพังเพยนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อ่ะสุภาษิตคำพังเพยนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงคำที่เป็นคำภาษาไทยนะคะ ที่ใช้ในการสื่อสารเชิงเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมย มักมีความหมายในการตักเตือนสั่งสอนในเชิงบวกนะคะ มีความหมายที่ดีนะคะ คำสุภาษิตมักจะสอดคล้องนะคะ มักจะคล้องจองนะคะ ฟังแล้วลื่นหูนะคะ เป็นคำที่ใครอะไรคะ ที่ใช้จดจำได้ง่ายนะคะ เกิดการใช้คำอะไรคะ เกิดการใช้งานได้บ่อย หลายครั้งที่เราได้พบกันนะคะ ที่เราพบกับคำสุภาษิตจากสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ Facebook Twitter อาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจในความหมายของมันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนุ่นก็ขอแนะนำนะคะเพจนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 อะไรคะ นี่นะคะ T E W F R W E นะคะ dot com นะคะ นี่ก็คือเว็บไซต์นะคะ ที่คุณครูนุ่นนะคะ ได้นะคะ แนะนำนะคะ ศึกษาได้จากไหน ศึกษาได้จากที่นี่เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาไหนไกลเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูที่สไลด์ที่สองนะคะคำสุภาษิตนะคะ มักจะมาในรูปของสำนวนโวหารหรือคำพังเพยนะคะ เมื่อฟังแล้วบางครั้งมักจะไม่ค่อยอได้ความหมายนะคะ แต่ว่ามันมีความหมายในตัวของมันเองนะคะ แต่อะไรคะ แต่ต้องนำไปประกอบกับเหตุการณ์หรือตัวบุคคลจึงจะได้ความหมายที่เป็นคติเตือนใจคำสุภาษิตนะคะ มีอยู่ด้วยกันกี่ประเภท สองประเภทนะคะ คืออะไรมาดูกันเลย หนึ่งเลยนะคะ คำสุภาษิตที่ฟังแล้วเข้าใจได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องอะไรคะ ไม่ต้องแปลความหมายนะคะ ไม่ต้องแปลความหมายให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ เช่นการทำความดี การทำความชั่วนะคะ คำสุภาษิตที่ฟังแล้วไม่เข้าใจในทันที ในตัวอย่างที่สองนะคะ หนึ่งก็คือคำสุภาษิตที่ฟังแล้วเข้าใจทันที สองก็คือคำสุภาษิตที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ ต้องอาศัยการแปลความหมายนะคะ กับสถานการณ์นั้นๆก่อนถึงจะทราบความหมายนะคะ และแนวสอนของคำสุภาษิตนั้นๆ เช่นคำว่าผีบ้านไม่ดี ผีป่าก็พลอยนะคะ นี่คือตัวอย่างคำสุภาษิตที่ครูได้ยกมานะคะ เช่นช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดนะคะ หมายถึงอะไร หมายถึงคนที่ทำผิดแล้วจะปกปิดความผิดของตัวเอง ก็ปกปิดยังไงก็ปกปิดไม่ได้ใช่ไหมคะ เช่น การทำดีได้ดี การทำชั่วได้ชั่วนะคะ ผลกรรมนั้นก็ย่อมตามสนองไม่ว่าจะช้าหรือเร็วใช่ไหมคะ นั่นแหละนะคะ เหมือนกับที่เราพูดกันบ่อยในชั้นเรียนก็คือ ใครที่อะไรคะ ความลับไม่มีในโลกใช่ไหมคะ ในสักวันใดวันหนึ่งนะคะ ความลับนั้นก็จะถูกเปิดเผยนะคะ เหมือนกับช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดนะคะ คนที่ทำผิดแล้วจะปกปิดความผิดตัวเอง ก็ปกปิดยังไงก็ปกปิดไม่อยู่ใช่ไหมคะ นั่นแหละนี่คือสุภาษิตสอนใจนะคะ อ่ะ สำนวนมาดูคำว่าสำนวนดีกว่า สำนวนหมายถึงอะไร สำนวนก็คือคำที่พูดออกมาในลักษณะเชิงเปรียบเทียบนะคะ และจะฟังไม่เข้าใจในทันที ต้องอาศัยการแปลความหมายก่อน เช่นเดียวกับรูปแบบของคำสุภาษิตนะคะ ส่วนคำพังเพย คำพังเพยก็คือคำที่พูดออกมาโดยไม่ต้องตั้งใจหรือไม่ต้องเน้นการสั่งสอนนะคะ ออกแนวพูดเปรียบเทียบว่าสถานการณ์นี้เป็นอย่างไรเสียมากกว่า แต่คำพังเพยส่วนใหญ่ก็มักจะแฝงด้วยคติเตือนใจนะคะ ที่นำไปให้คนนะคะ ปฏิบัติกันนะคะ ต่อไปคำคม คำคมคืออะไร คือถ้อยคำสำนวนที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ คำคมมันจะมักออกมาในรูปของอ่าความทันสมัยนะคะ การใช้คำคมอ่าให้มันทันปัจจุบันนะคะ ส่วนมากจะเป็นถ้อยคำที่หลักแหลม ฟังแล้วต้องยกนิ้วให้ผู้ที่คิดคำคมต่างๆออกมาได้จะมักอ่าเป็นผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่อง เป็นนักปราชญ์ เช่นคำคมของขงเบ้งนะคะ ขงเบ้งอยู่ในเรื่องอะไร เกี่ยวข้องในเรื่องอะไรคะลูก สามก๊ก สามก๊กหนูจะได้เรียนในเรื่องอ่าในช่วงชั้นไหน ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอ่าบางโรงเรียนอาจจะได้เรียนนะคะ บางโรงเรียนอาจจะไม่ได้เรียนนะคะ เรื่องสามก๊กนะ ต้องอาศัยการศึกษาในการอ่านหนังสือให้มากๆ และ ถ้าไม่มีหนังสือหรือว่าหนังสือมันแพงเกินไป หนูไม่มีงบนะคะ สามารถศึกษาได้จากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะลูกนะคะ อ่ะต่อไปคำขวัญนะคะ คำขวัญคืออะไร คือคำที่แต่งขึ้นมาเพื่ออธิบาย พรรณนาให้เข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ หรือวันสำคัญต่างๆ เช่น วันอะไรคะลูก คำขวัญ ของกรุงเทพมหานคร คำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันงดสูบบุหรี่ หรือว่าคำขวัญวันแม่นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาสรุปเลยว่า คติพจน์มันคืออะไร คติพจน์ก็คือ ถ้อยคำที่เป็นแบบอย่าง มีคติชวนคิด มุ่งให้เกิดผลดีต่อตนเองและสังคม ใช้ถ้อยคำ ที่มันน้อยๆแต่มีความหมายที่ลึกซึ้ง ใช้คำคล้องจองที่สละสลวย มุ่งให้เกิดความอะไรคะ ความดีเท่านั้นใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น ถึงบรรลัยไว้ชื่อให้ลือชา หมายความว่าอะไรคะลูก จงเป็นคนกล้าหาญยอมเสียสละชีพ เพื่อให้ชื่อเสียงยังคงปรากฏอยู่ในแผ่นดินนะคะ เอ คำคมนี้นะคะ คนที่สร้างคุณงามความดีหรือว่า มีชื่อเสียงนะคะ ที่ เราสามารถนำมาทำเป็นคติพจน์ได้ ยกตัวอย่างเช่นใครบ้าง พ่อขุนรามคำแหง สุนทรภู่นะคะ หรือว่า ท้าวสุรนารีนะคะ เป็นต้นนะคะ อ่ะครูมีตัวอย่างนะคะ สำนวนสุภาษิตและความหมายมาให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเลยคำที่หนึ่งนะคะ กงเกวียนกรรมเกวียนนะคะ ทำอะไรกับ ทำอะไรกับใครไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้นนะคะ กบในกะลาครอบ มีความรู้หรือประสบการณ์น้อยมักนึกว่าตัวรู้มากนะคะ กรวดน้ำคว่ำขันหรือคว่ำกะลา ตัดขาดไม่เกี่ยวข้องด้วย ชาตินี้อย่าได้เจอกันนะคะ กระเชอก้นรั่ว ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายไม่ประหยัด ไม่เก็บหอมรอมริบนะคะ กระดี่ได้น้ำ ดีอกดีใจจนเกินงาม เนื้อตัวสั่น นะคะ กระต่ายขาเดียวคือ คืออะไร คือยืนกรานไม่ยอมรับผิด ฉันไม่ได้ทำผิด ฉันเปล่านะ นั่นเอง ต่อไป สุภาษิตไทยที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ก็จะมี ขนมนะคะ พวก ขนมผสมน้ำยา ทั้งคู่ดีเลวพอกัน จะบอกว่าใครดีกว่าใครไม่ได้ ข่มเขาโคขืนให้กินหญ้า บังคับขืนใจผู้อื่นให้ทำตามที่ใจเราปรารถนา ขว้างงูไม่พ้นคอ ทำอะไรก็ตามผลร้ายย่อมกลับมาสู่ตัวเอง ขวานผ่าซาก พูดจาตรงๆไม่เกรงใจใครเลยนะคะ ขายผ้าเอาหน้ารอด ยอมเสียสละของสำคัญของตนเพื่อรักษาชื่อเสียงตนไว้นะคะ ขิงก็ราข่าก็แรง ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนพอกันนะคะ ต่อไป ชักใบให้เรือเสีย คืออะไร พูดหรือขวางให้การสนทนาออกนอกเรื่องนะคะ ชักแม่น้ำทั้งห้า พูดจาหวานล้อม ยกยอคนอื่นว่าเขาดีเลิศเพื่อเราจะได้สมปรารถนา ใช่ไหมคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังมีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายคนอาจจะอยู่ในช่วงเก็บตัวเนาะ อาจจะขาดรายได้ไปบ้าง แต่ก็ยังดีที่มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค ต่อไป มาดูที่ สำนวนนี้ดีกว่า ตกกระไดพลอยโจรนะคะ จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่อะไรคะ ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะคะ ตักน้ำรดหัวตอ แนะนำเท่าไหร่ พร่ำสอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล เอ๊ะ ตักน้ำรดหัวตอ ตรงกับนักเรียนคนไหนไหมลูก อ่า ไม่ตรงนะ พร่ำสอนเท่าไหร่ก็ต้องจำให้ได้ใช่ไหมคะลูก จำไม่ได้ก็ต้อง ทวนซ้ำหรือว่าเรียนใหม่นะคะ ตักบาตรอย่าถามพระ เอ คำนี้เราจะได้ยินบ่อยๆ คือ เวลาใส่บาตรใช่ไหม แม่ก็จะว่าอย่าถามพระนะว่าพระจะฉันอะไร อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะให้อะไรแก่คนอื่น อย่าไปถามเขาว่าเอาไหม อยากได้ไหมนะคะ จะให้ก็ให้ไปด้วยใจนะคะ ไม่ต้องถามนะคะ ตัดหางปล่อยวัด ตัดขาดไม่เกี่ยวข้องนะคะ นี่คือตัวอย่างคำสุภาษิตที่ครูนุ่นยกมานะคะ ต่อไปนะคะ สำนวน สำนวนสุภาษิตไทยนะคะ ก็จะมี ถอดเขี้ยวถอดเล็บ เลิกแสดงฤทธิเดชอำนาจอีกนะคะ ถอยหลังเข้าคลอง หวนกลับไปหาแบบเดิมๆล้าสมัย ถี่ลอดตาช้างหางลอดตาเลน ดูเหมือนจะรอบคอบถี่ถ้วนแต่รอบคอบไม่จริงนะคะ นกสองหัวก็คือการทำตัวเข้ากับทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่เขาไม่ถูกกันโดยหวังผลประโยชน์เพื่อตนเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดที่คุณครูนุ่นได้นะคะ นำมานะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งจะบอกจุดประสงค์คำชี้แจงนะคะว่าเออครูนุ่นให้ทำอะไรนะ มีกี่คะแนนนะคะ อ่าทีนี้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ เคยเขียนเกี่ยวกับเรื่องสั้นหรือว่า เอ่ออะไรนะ เกี่ยวกับอะไรลูก ครูนุ่นให้แต่งอะไรคะ แต่งนิทานนะคะ ทุกคนเคยทำแน่นอนนะคะป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากการเขียนเรื่องสั้นนะคะ แต่งเรื่องจากภาพนะคะ เป็นการนำคำพังเพยที่ตัวเองชอบนะคะ มาเป็นไกด์ไลน์ของเรื่อง ซึ่งเราจะนำมานำคำพังเพยมา แล้วก็เอาความหมายของคำพังเพยนั้นมาใส่ในช่องนี้นะคะ แต่ให้นักเรียนเขียนเอานะ ไม่ใช่ทำในใบความรู้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะนำมาแยกนะคะว่า นิทานเทียบคำพังเพยมีดังนี้ การที่เราจะเขียนออกมาได้นั้น เราต้องไปทำอะไรก่อนคะลูก ไปเขียนในดินสอในสมุดก่อนนะคะ ค่อยลงปากกา แล้วค่อยเขียนลงในสมุดนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และกันไม่ให้ต้องใช้ลิควิดนะคะ อ่า ใครก็คือบุคคลไหนในตัวละครนั้นมีใครบ้าง ทำอะไร เขาทำอะไรอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ที่ไหน อาจจะเป็นในป่านะคะ ที่บ้านนะคะ เมื่อไหร่ เวลาเท่าไหร่ หรือตอนเช้าตอนเย็นใส่ได้เลย อย่างไรก็คือเหตุการณ์นั้นมันเป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นนำเรื่องทั้งหมดที่ได้มาสรุปข้อคิดจากเรื่องซิ หนูแต่งเรื่องนี้ความยาว เจ็ดถึงสิบ บรรทัดเนี่ย หนูได้ข้อคิดอะไรนะคะ สิบ คะแนนเลยนะ ในคำชี้แจงที่สองนะคะ ค่ะ สำหรับการเรียนของครูนุ่นก็สรุปได้เลยนะคะว่าคำพังเพยนะคะ ก็คือถ้อยคำที่เปรียบเทียบเหตุการณ์ โดยมากไม่เน้นการสั่งสอนนะคะ แต่ใช้ในทำนองเสียดสีประชดประชัน เพื่อให้สะท้อนความคิดความเชื่อถือนะคะ ส่วนสำนวนนะคะ สรุปสั้นๆเลยก็คือถ้อยคำที่กระทัดรัด คมคายกินใจผู้ฟัง ไพเราะสละสลวย และมีความหมายลึกซึ้ง สุภาษิตคืออะไร ก็คือคำที่กล่าว สุภาษิตคิดไว้เลยว่ามันต้องใช้เป็นคติสอนใจ มีจุดมุ่งหมายเพื่อการสั่งสอนเตือนใจนะคะ ให้ข้อคิดต่างๆนะคะ ไม่มีการเสียดสีหรือติชม คำคม คำคมก็คือถ้อยคำที่หลักแหลม ชวนให้คิดหรือถ้อยคำที่เป็นข้อความที่มีความหมายอยู่ในตัวนะคะ คำขวัญ คำขวัญคืออะไร คือคำพูดหรือข้อความที่มุ่งให้กำลังใจ มักจะมีข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โอเคนะคะ อธิบายให้เห็นภาพเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สำนวนนะคะ ก็คือเป็นการใช้ถ้อยคำหรือประโยค ไม่ ไม่ใช่การเปรียบเปรยหรือเปรียบเทียบนะคะ หรือมีข้อคิดอย่างแกะดำกระต่ายไม้จันทร์นะคะ พวกนี้จะเป็นสำนวนนะคะ ส่วนสุภาษิตจะต้องมีข้อคิดคำสั่งสอน เช่น รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น คำพังเพย เป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง เช่น ขาวเหมือนสำลี โง่เหมือนควายนะคะ อ่า สำหรับการเรียนในรายวิชาภาษาไทยของครูนุ่นก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สามารถเจอกับคุณครูนุ่นได้ใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันจันทร์ตอนบ่ายโมงนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปได้ที่หน้าเพจของโรงเรียนเรานะคะ สอนออนไลน์บจุดพจุดสจุดสอนออนไลน์บพสนั่นเองนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจสามารถโทรหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามส่วนตัวได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาบ่ายโมงตรง วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ